สวัสดีเพื่อนๆคนรักกุหลาบทุกคนค่ะ วันนี้นะคะลูกอางจะมาพูดถึงเรื่องราวของการปลูกและการดูแลกุหลาบเลื้อยค่ะ บางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่านะคะกุหลาบเลื้อยเนี่ยเป็นกุหลาบที่ปลูกไว้ในสวนแล้วมันทำให้กินพื้นที่มากนะคะ กิ่งก้านเก้งก้างนะคะ อาจจะจัดทรงพุ่มได้ไม่สวยอย่างกุหลาบพุ่มหรือว่ากุหลาบพุ่มเตี้ยทั่วๆไปนะคะ วันนี้นะคะลูกอางก็เลยจะมาแบ่งปันวิธีการปลูกแล้วก็ดูแลให้กุหลาบเลื้อยของเราอะค่ะ มีทรงพุ่มที่สวยงามนะคะ แล้วก็ออกดอกดกนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างดีนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับ ลักษณะของสายพันธุ์ของเขา ก็คือปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปลูกในลักษณะทั่วๆไปนะคะ ก็อาจจะปลูกในกระถางหรือว่าปลูกลงดินนะคะ แล้วด้วยความที่กิ่งก้านเขายาวสูงเก้งก้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยการเอาไม้มาค้ำกิ่งไว้แล้วก็ยึดไว้กับไม้เป็นช่วงๆแบบนี้ค่ะ กิ่งไหนสูงแล้วก็ใช้ไม้ปักพยุงแบบนี้ใช่ไหมคะ ถามว่าการปลูกแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะปลูกกุหลาบเลื้อยให้สวยแล้วก็เติบโตได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ปัญหานะคะก็คือว่าดอกของเขาอะค่ะ จะออกแค่ช่วงบริเวณปลายยอดนะคะ ตรงจุดสูงสุดปลายยอดเขาแต่ละกิ่งนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งบางทีเราให้ดอกค่อนข้างน้อยนะคะ จนกระทั่งว่าหลายคนอาจจะเกิดความอคติกับกุหลาบเลื้อยเลย ก็คือไม่อยากปลูกเลย ถ้าสมมติว่าไม่ใช่สายพันธุ์พุ่มแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ กุหลาบเลื้อยนะคะ เราสามารถที่จะปรับทรงพุ่มให้สวยงาม แล้วก็ทำให้ดอกเขานะคะ เยอะดก เพลาสวยทั้งต้นได้นะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ ที่ลูกอ่านจะพูดถึงในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการใช้ซุ้มค่ะเพื่อนๆ ซุ้มกุหลาบนะคะ จะช่วยทำให้การปลูกกุหลาบเลื้อยของเราเนี่ยออกดอกได้สวยงามและก็ดกมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการนะคะ ลูกอ่านจะนำเสนอในลำดับถัดไปนะคะ ที่เรานำมา เป็นแบบในวันนี้นะคะ ตัวนี้คือน้องยูเมะอากาลิค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของกุหลาบพุ่มสูงกึ่งเลื้อยนะคะ ในส่วนของการปลูกและการดูแลนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่ทางฟาร์มทำอยู่ทุกๆสายพันธุ์เลยที่เราปลูกดูแลอยู่นั่นก็คือการเลือกขนาดของกระถางให้เหมาะสมกับขนาดของทรงพุ่มนะคะ ด้วยลักษณะของกุหลาบเลื้อยเนี่ยค่ะ ที่เขาจะเป็นกุหลาบที่เติบโตได้เร็วนะคะ แล้วก็มีทรงพุ่มที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดของกระถางที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนเลือกใช้เนี่ยก็คือ เริ่มต้นที่ขนาด 15 นิ้วเลยจะเหมาะสมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น 12 นิ้วเนี่ย มันจะทำให้ รากเขานะคะ เดินได้เร็วแล้วก็ระบบรากก็จะแน่นไวนะคะทำให้เราเนี่ยต้องเปลี่ยนกระถางเนี่ยบ่อยขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการที่เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยๆนะคะ เราก็อาจจะเริ่มต้นที่ไซส์ 15 นิ้วเลยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างในวันนี้ลูกอางก็เลือกไซส์ 15 นิ้วให้น้องเลยนะคะ ส่วนวัสดุปลูกที่เลือกใช้นะคะ ทางฟาร์มก็คือใช้วัสดุปลูกกุหลาบสำเร็จรูปของทางฟาร์มเลยนะคะ เนื้อวัสดุปลูกก็จะเป็นแบบนี้ น้องยูเมะอากาลีก็อยู่ในกระถาง 15 นิ้ว แล้วก็อยู่ในวัสดุปลูกของทางฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่ลูกอานจะนำมาแบ่งปันก็คือวิธีการนำน้องกุหลาบเลื้อยของเราขึ้นซุ้มนะคะ เพื่อให้เขามีทรงพุ่มที่สวยงาม แล้วก็ออกดอกดกมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วเราก็มาเริ่มดูกันเลยว่า อุปกรณ์ซุ้มที่เราใช้นะคะเป็นยังไงนะคะ ซุ้มที่ทางฟาร์มใช้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆรับไปเนี่ยก็คือจะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะได้รับใน1ชุดเนี่ยก็จะมี หัวนกนะคะ หัวนกที่ไว้เสียบด้านบนนะคะ1ชิ้นนะคะ แล้วก็มีวงแหวนของซุ้มนะคะ ถ้าเป็นซุ้มไซส์ขนาด 30 คูณ 150 เซนติเมตรนะคะ ก็จะมีวงแหวน 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีขาของซุ้มนะคะจำนวน 4 แท่งนะคะ แล้วก็มีชั้นข้อต่อระหว่างซุ้มนะคะ ถ้าเป็นไซส์ 150 เซนเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวยูที่เป็นบริเวณด้านบนสุดของซุ้มอีก 2 ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มที่อยู่บริเวณด้านบนนะคะ เป็นตัวซุ้มด้านบน ส่วนจุดสังเกตค่ะเพื่อนๆ ตัวที่เป็นขาของซุ้มนะคะ จะเป็นแท่งเหล็ก 4 ชิ้นที่มีขนาดยาวกว่าข้อต่อระหว่างซุ้มนะคะ เนี่ยค่ะ 4 ชิ้นตัวนี้ก็คือเป็นขาของซุ้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบซุ้มกันค่ะ ซุ้มของฟาร์มสุขตัวนี้นะคะ จะเป็นซุ้มที่ประกอบง่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างการประกอบซุ้มให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเรานำวงแหวนมา1ชิ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็เสียบขาซุ้มนะคะ เข้าไป4จุดแบบนี้เลยนะคะ เสียบเข้าไปบริเวณฐานรับตรงนี้เนาะ ตัววงแหวนเราหยิบชิ้นไหนมาใช้ก็ได้เลยนะคะ เพื่อนๆเหมือนกันเลยค่ะ พอเราได้ขาของซุ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมา เราจะมาต่อ ข้อต่อของซุ้มกันนะคะ ชั้นที่1นะคะ ตัวนี้ค่ะก็คือเราจะใช้ด้านไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ ทั้งสองด้านก็ปักลงไปเลยค่ะ ลงไป ครบทุกจุดแบบนี้นะคะ เราก็เอาวงแหวนชั้นที่2มาต่อเข้าไปค่ะ แบบนี้ค่ะ เป็นซุ้มที่ประกอบง่ายใช้ง่ายมากๆเลย แล้วก็ ชั้นที่3ของเรา แบบนี้ค่ะ เอาวงแหวนอีกอันนึงมาต่อด้านบน นี่นะคะ ซุ้มของเราจะมีทั้งหมด2ไซส์ให้เลือกนะคะเพื่อนๆไซส์ที่กำลังต่ออยู่เนี่ยคือไซส์150เซนนะคะ มีทั้งหมด2สีนะคะ ก็คือสีขาวงาช้างอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีดำเนาะ ส่วนอีกไซส์หนึ่งอ่ะจะเป็นสูง180เซนค่ะเพื่อนๆ180เซนเนี่ยก็คือตัวอย่างที่อยู่ด้านหลังเลยนะคะ มีทั้ง2สีเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้ตัว U เนี่ยค่ะเพื่อนเราก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ กดลงไป ให้ลง U ดีๆเนาะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่หัวนกเพื่อล็อก ซุ้มด้านบนให้อยู่แน่นนะคะ มันจะเป็น2ชิ้นแยกกันอยู่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็เอาตัว ฐานตัวนี้ค่ะใส่เข้าไปนะคะ อาจจะหมุนๆหน่อย แล้วเราก็เอาชิ้นนี้ทั้งชิ้นนะคะ มาสวมบริเวณด้านบน โดยเราสังเกตว่าเขาจะมีอยู่2ด้านนะคะ ที่เป็นด้านที่ล็อกอยู่ โดยวิธีการใส่ที่ง่ายก็คือให้เอียงมือนิดนึงค่ะ แล้วเราก็กดลงไป แล้วก็เอียงอีกด้านหนึ่งโยกๆนิดนึง โอเค แล้วเขาก็จะ ประกบเข้ารูทั้งหมดทุกด้านอย่างนี้นะคะ 2ชิ้นนี้ก็คือประกบด้านนี้ ส่วนด้านเว้าด้านบนนี้ก็จะ เสียบเข้ากับเหล็กด้านบนแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนของการประกอบซุ้มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการนำซุ้มปักลงไปในกระถางนะคะ ให้กับน้องกุหลาบเลื้อยของเรานะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะปักซุ้มเข้าไปในกระถางเนี่ย มันจะมีขั้นตอนของการเตรียมต้นนะคะ นิดนึงก็คือว่า ถ้าเกิดเรามีไม้ปักอยู่แบบนี้นะคะ ก็ให้เราเอาไม้ออก เอาไม้ที่เราช่วยพยุงเนี่ยออกก่อนนะคะเพื่อนๆ เอาออกทุกอันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะลำดับถัดไปก็คือการ ตัดแต่งกิ่งที่ มีขนาดเล็กผอมนะคะ กิ่งที่ไม่สมบูรณ์ กิ่งที่แห้งดำหรือกิ่งที่ตายแล้วนะคะ ออกจากต้นนะคะ หรือแม้กระทั่งการตัดแต่ง ดอก ที่โรยไปแล้วออกด้วยเช่นกันค่ะ ในต้นนี้นะคะก็คือเขามีกิ่ง ที่สมบูรณ์อยู่หลายกิ่งเลยทีเดียวนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีกิ่งที่ค่อนข้างเล็กอยู่ อย่างเช่น2กิ่งนี้นะคะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยกิ่งนี้น่าจะเป็นกิ่งที่สามารถสมบูรณ์แล้วก็โตต่อเนื่องได้อีกนะคะ ถ้าเทียบกับกิ่งนี้จะเล็กกว่านิดนึง เพราะฉะนั้นเราขอตัดกิ่งนี้ออกกิ่งเดียว สำหรับต้นนี้นะคะ เราตัดแต่งกิ่งนี้ออก ส่วนปลายยอดเนี่ยลูกอานได้ทำการตัดแต่งไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เปลี่ยนน้องลงกระถางวัสดุปลูกใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นการตัดแต่งของต้นนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเพื่อนๆก็ลองไปดูว่าต้นกุหลาบที่เพื่อนๆจะใช้ใส่ซุ้มเนี่ยกิ่งก้านเขาประมาณไหนนะคะ แล้วเราก็ตัดแต่งตามความเหมาะสมอีกทีนึงเนาะ ทีนี้พอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนของการใส่ซุ้มก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือว่าให้เรานะคะทำการแยกกิ่งของน้องนะคะออก ถ่างกิ่งของน้องออกแบบนี้ค่ะเพื่อน แล้วเราก็เสียบซุ้มเข้าไป บริเวณช่องว่างของกิ่ง นะคะ พูดง่ายๆก็คือให้กิ่งของน้องเนี่ยอยู่บริเวณด้านนอกของซุ้มนะคะ ทุกกิ่งนะคะ เพราะว่าการใช้ซุ้มที่ถูกต้องเนี่ยก็คือให้กิ่งอะค่ะอยู่บริเวณด้านนอกนะคะ ด้านนอกแบบนี้ค่ะ ด้านนอกทุกกิ่งเลย ด้านนอก ไม่ใช่การที่เราเอาซุ้มไปขังน้องนะคะ หรือให้กิ่งของน้องอยู่ด้านใน แล้วก็เบียดเบียดกันอยู่แค่ในวงแหวนตรงนี้ อันนั้นคือการใช้ซุ้มที่อาจจะยังไม่ถูกต้องนะคะ วิธีที่ถูกต้องคือให้เขาอยู่ด้านนอก เพื่อที่เราจะทำการพันกิ่งขึ้นไป ซุ้มจึงถือเป็น เพียงตัวช่วยพยุงกิ่ง แล้วก็ล็อกกิ่งไว้นะคะ ไม่ใช่การที่เอาซุ้มไปขังน้องนะคะ ทีนี้พอเราถ่างกิ่งออกด้านนอกหมดทุกกิ่งแล้วนะคะ เราก็ทำการกดซุ้มลงไปค่ะเพื่อน กดซุ้มลงไปให้ ลึกจนถึงก้นกระถางเลย นะคะ เพื่อให้ซุ้มเนี่ยพยุง ทรงพุ่มทั้งหมดเอาไว้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ล้มด้วยนะคะ เวลาโดนลม นี่ค่ะ อันนี้ลูกกวางกดลงไปจนถึงก้นกระถางใบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนถัดมาค่ะ ก็คือการจัดกิ่งให้เหมาะสมเพื่อที่เราจะดัดเข้ากับซุ้ม ได้อย่างสวยงามนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการแยกกิ่งแล้วก็ปักซุ้มลงไปในกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดมาเราจะมาดูถึงวิธีการของการ โน้มกิ่งแล้วก็พันกิ่งเข้ากับซุ้มกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะสำหรับการ มัดกิ่งที่พันนะคะ ก็คือลวดมัดกิ่งตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็กรรไกรสำหรับตัดนะคะ แนะนำใช้คู่กันกับกรรไกรปกติทั่วไปนะคะ จะไม่แนะนำให้เอากรรไกรตัดกิ่งมาตัดลวดมัดกิ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้กรรไกรตัดกิ่งเราไม่คมได้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็อาจจะตัด เป็นชิ้นๆด้วยความยาวที่เหมาะสมไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาใช้เราจะได้ใช้งานได้สะดวกนะคะ ขั้นตอนถัดมาก็คือการโน้มกิ่งให้พันขึ้นกับซุ้มเพื่อให้เกิด การโน้มให้ตาด้านข้างนะคะเขาเกิดยอดแล้วก็ทำให้ กุหลาบมีดอกที่ดกมากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนการโน้มก็คือจากที่กิ่งเขาตรงๆแบบนี้ค่ะเพื่อนเราก็โน้มเขามา ให้เขามีเกิดการทำมุมกับพื้นนะคะ แล้วก็มัดยึดไว้เป็นจุดๆนะคะ โดยทีนี้นะคะ วิธีการพันเนี่ยเพื่อนๆลองกะดูว่าระยะห่างเนี่ยประมาณ1ฝ่ามือคือระยะห่างที่เหมาะสม เมื่อ มีกิ่งที่แตกออกมาจากตาด้านข้างแบบนี้ค่ะ เวลาเขาแทงยอดออกมาแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราพันกิ่งไปเบียดไปชิดกันเกินไป มันจะทำให้ยอดของกิ่งนี้กับยอดของกิ่งนี้เนี่ยมาชนกัน ก็จะทำให้เกิดปัญหาของการบดบังแสงแดด ได้รับแสงไม่เพียงพอ หรือว่าดอกอาจจะเบียดชิดกันออกดอกได้ไม่สวยงามค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการเว้นระยะห่างของกิ่งที่เราพันเนี่ย ไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราก็จะเอียงมาแค่นี้นะคะ เพื่อให้เขาเกิดระยะห่างเนาะ เราก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ โน้มกิ่งให้ทำมุมกับพื้น เว้นระยะห่างของแต่ละกิ่งให้เหมาะสม นะคะ เราจะบิดมาทางนี้ ค่ะนี่นะคะหลังจากที่เราพันกิ่งขึ้นกระซุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วในส่วนที่เวลาเราพันกิ่งอะค่ะเพื่อนๆบางกิ่งอะเขาจะมีเป็นกิ่งแยกอะค่ะเนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเป็นกิ่งหลักมาแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็แยก ออกไปหลายๆกิ่งแบบนี้ค่ะ เราอาจจะดูว่ากิ่งไหนที่มันเป็นกิ่งที่ไม่สมบูรณ์หรือว่ามันเป็นกิ่งแยกที่มีหลายกิ่งมากเกินไปอะค่ะ หลักการก็คือเราเน้นให้มันเป็นกิ่งเดี่ยวไปแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้กิ่งเดี่ยวที่เหลืออยู่เนี่ยมันเป็นกิ่งที่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นกิ่งแยกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แนะนำให้ตัดออกแบบนี้นะคะ ให้เหลือเป็นกิ่งเดี่ยวแยกออกไปแบบนี้นะคะ ในส่วนของกิ่งที่มีมุมที่จะซ้อนทับกันนะคะ เราก็สามารถที่จะบิดกิ่งพันกิ่งให้ซ้อนทับกันเป็นมุมแบบนี้ได้เลย แต่ว่าระยะห่างระหว่างกิ่งก็ขอให้ยังมีอยู่นะคะ ไม่เอากิ่งไปเบียดไปทับกัน ไปเกยกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับน้องยูเมะอากาลิก็เข้าซุ้มสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะทำการบำรุงน้องนะคะ ตามรอบสม่ำเสมอปกติตามที่เราดูแลเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการแตก ยอดจากตาด้านข้างเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสพาน้องมาให้เพื่อนๆดูว่าพัฒนาการนะคะ ออกดอกสวยงามอะไรยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมอีกนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ซุ้มกุหลาบเลื้อยจากฟาร์มสุขนะคะ ก็สามารถ inbox สอบถามเข้าไปได้เลยนะคะ ก็คือจะมีอยู่ 2 ไซส์ให้เลือกนะคะ นี่ก็คือไซส์สูง 180 เซนนะคะ ส่วนไซส์ที่ใช้อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นตัวอย่างเนี้ยคือสูง 150 เซนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 สีทั้ง 2 ไซส์เลยนะคะ สีขาวงาช้างนะคะ กับสีดำนะคะ ราคานะคะ ซุ้มตัว 180 เซนนะคะ จะอยู่ที่ 620 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ส่วนของ 150 เนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ 520 บาท ส่งฟรีค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็ inbox สอบถามเข้าไปได้เลยนะคะ ในส่วนของ ลวดพันกิ่งนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น 95 บาทส่งฟรีค่ะ กรรไกรตัดกิ่งก็ 350 บาทส่งฟรีเช่นเดียวกัน กรรไกรมี 2 สีนะคะ สีครีมกับสีส้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ อุปกรณ์สำหรับปลูกแล้วก็ดูแลต้นกุหลาบทุกๆอย่างเลยนะคะ วัสดุปลูกผลิตภัณฑ์น้ำหมักนะคะ รวมอินทรีย์วัตถุรวมถึงกระถางนะคะ ซุ้มนะคะ แล้วก็กรรไกรตัดแต่งกิ่งลวดมัดกิ่ง รวมถึงยาที่ใช้ป้องกันแล้วก็กำจัดรักษาโรคแล้วก็แมลงต่างๆนะคะ ทางฟาร์มสุขนะคะ มีแนะนำเพื่อนๆนะคะ จบครบที่เดียวเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงนะคะ ก็ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ทางฟาร์มก็ขอนำเอาวิธีการปลูกแล้วก็ดูแลน้องกุหลาบเลื้อยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้ก่อน ไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดมีสาระดีๆ ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการปลูกแล้วก็ดูแลกุหลาบเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวทางฟาร์มจะมาทำคลิปดีๆให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ